สวัสดีครับ พบกับรายการทรอนเทรนลงทุนทองครับ บ่ายวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีรพงศ์ครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัท Ausiris ครับ แน่นอนครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของราคาทองคำล่าสุดนะครับ และตบด้วยในส่วนของข่าวสารราคาทองนะครับ ปัจจัยใดที่ส่งผลต่อราคาทองช่วงนี้นะครับ และสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับ ปิดด้วยในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนค่ำคืนนี้นะครับว่า เก็งกำไรฝั่งไหนนะครับ แนวต้านแนวรับควรไปรับที่เท่าไหร่นะครับถ้าท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วนะครับ เราก็มาติดตามในส่วนของคลิปวิดีโอได้ครับที่รายการทรันเทรนลงทุนทองครับ มาติดตามในส่วนของราคาทองคำกันบ้างนะครับ ราคาทองคำวันนี้นะครับ อ้างอิงสมาคมค้าทองคำนะครับ ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ตอนนี้นะครับ รับซื้อคืนนะครับอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม ในขณะที่ราคาทองคำ Ausiris ครับ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ตอนนี้รับคืนอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ อ้างอิงราคาทองคำตลาดโลกที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เหรียญนะครับผม นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชาร์ตนะครับ เป็น time frame นะครับ สามสิบ วันนะ เราก็จะเห็นว่าภาพรวมราคาทองคำนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็มีทิศทางที่จะปรับตัวขึ้นนะครับผมตามเทรนด์นะครับของแต่ละปีเลยนะครับผมปีก่อนก็วิ่งรูปแบบนี้เหมือนกันนะครับผมนะฮะและพอช่วงปลายเดือนนะครับหรือเข้าเดือนใหม่มันก็จะเริ่ม drop นะครับเป็นตามธรรมชาติของเทรนด์แต่ละปีเนาะนะครับผมจะเห็นว่านะครับใครซื้อราคาทองคำแท่งมาณช่วงประมาณ สองหมื่นแปดพัน กว่าบาทเนี่ยถ้าใครขายทันช่วง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กว่าตรงนี้ครับก็กำไรก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่มีทองเก็บไว้นะครับผมนะฮะมาติดตามในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันบ้างนะครับมาดูในส่วนของมุมมองทองคำกันก่อนนะครับสหรัฐนะครับพยายามดึงการทำสงครามระหว่างรัสเซียและกับยูเครนให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่สหรัฐเองเนี่ยจะไม่ส่งคนของตนเข้าไปนะครับและจะเป็นการส่งเงินนะครับไปแทนนะครับผมโดยสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนะครับลงมติอนุมัติงบ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเพื่อสนับสนุนยูเครนต่อสู้กับรัสเซียครับซึ่งสงครามที่กินเวลานานเนี่ยจะทำให้รัสเซียเองเนี่ยเสียกำลังเงินมหาศาลนะครับและฝ่ายชาติที่ได้ประโยชน์นะครับก็จะเป็นอเมริกานะครับผมนะฮะมุมมองต่อไปนั่นคือปัจจัยบวกในเรื่องของการเจรจาระหว่างยูเครนกับรัสเซียเมื่อวานนี้นะครับครั้งที่สี่นะครับไร้ข้อสรุปครับและไม่มีการเชื่อใจกันและกันนะครับผมโดยยูเครนเสนอว่าจะไม่เข้านาโต้และขอให้รัสเซียถอนกำลังทหารนะครับขัดกับรัสเซียเองนะครับที่ไม่อยากให้ยูเครนเข้ากลุ่มกับใครเลยนะครับผมและรัสเซียเองเนี่ยก็จะบุกยูเครนต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของอ่าอีกข่าวหนึ่งครับเมื่อวานครับกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับหรือ ซี พี ไอ นะครับซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนะครับจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคนะครับซึ่งพุ่งขึ้นนะครับ เจ็ดจุดเก้า ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเมื่อเทียบรายปีนะครับซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เลยนะครับผมนะและสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ปรับขึ้นมาไม่มากนะครับ แต่ว่าในภาพรวมของเงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่นะฮะอันนี้เป็นในเรื่องของ ภาพรวมนะครับข่าวสารราคาทองนะครับมาดูในส่วนของอมุมมองค่าเงินบาทกันบ้างนะครับเงินบาทก็มีโอกาสอ่อนค่าอยู่ในกรอบ สามสิบสองจุดเก้าศูนย์ นะครับถึง สามสิบสามจุดสามศูนย์ นะครับผมค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าแน่นอนนะครับเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ค่าเงินบาทบ้านเราเนี่ยอ่อนนะครับเนื่องจากนักลงทุนนะครับเข้าถือ เข้าถือมากเพราะการเจรจาการค้าระหว่าง ยู เค กับรัสเซียเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับนะฮะและปัจจัยดังกล่าวเนี่ยมีความเสี่ยงที่ทำให้เงินไหลออกจากตลาดหุ้นรวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับอันนี้จะเป็นปัจจัยทั้งหมดในส่วนของข่าวสารราคาทองมาดูในส่วนของอ่า Economic Calendar กันบ้างนะครับคืนนี้มีตัวเลขสำคัญอะไรบ้างนะครับช่วงสี่ทุ่มนะครับเป็นดัชนีความเชื่อมั่นของรัฐมิชิแกนนะครับตอนสี่ทุ่มนะฮะตัวเลขครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองจุดแปด นะครับผมตัวเลขคาดการณ์ครั้งนี้นะครับอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับต้องมาดูนะครับว่าผลที่ออกมาจริงนะครับมากหรือน้อยกว่าคาดการณ์อย่างไรนะครับตรงนี้เองนะครับมีมุมมองที่ เป็น เป็นบวกทองนะนะครับผมเพราะว่าเขาคาดการณ์น้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ ตัวเลขสำคัญอะไรมากนะครับก็ อาจจะให้ราคาทองเคลื่อนไหวเล็กๆครับผมไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะตัวนี้นะครับมาดูในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของข้อมูลสาระสำคัญเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานนะครับราคาทองคำนะครับทำ high สูงสุดที่ สองพันสิบ เหรียญครับทำ low ต่ำสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับถือครองอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบเอ็ดจุดห้าสี่ ตันนะครับในส่วนของเงินบาทครับอ่อนค่านะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดหนึ่งสี่ บาทนะครับในส่วนของ Dollar Index ครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดจุดห้าสอง จุดครับ มาดูในส่วนของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ยู สิบ บี กันบ้างนะครับตัวนี้นะครับปกติแล้วจะเคลื่อนไหว ทิศทางผกผันกับราคาทองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลตอบแทนตัวนี้พุ่งขึ้นนะครับทองจะ drop ลงนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวนี้ผลตอบแทนลดลงทองจะ drop ขึ้นนะครับผมทองจะพุ่งขึ้นนะครับไม่ใช่ drop ครับโอเคนะครับตอนนี้ล่าสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อนข้างเบรกนะครับแนวต้านกลุ่มก้อนเมฆดาวคุโมะขึ้นมาได้นะครับตัวนี้เองนะครับจะปรับภาพรวมทำให้มัน อ่าเป็นมุมมองในทิศทางขาขึ้นได้แล้วนะฮะนะฮะนะฮะจะเห็นว่าตัวแท่งเทียนอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆตัวนี้ละนะฮะ ฉะนั้น อาจจะมีการปรับย่อลงมาบ้าง แต่ว่าอัตราผลตอบแทนน่าจะปรับตัวขึ้นในระยะนี้นะครับ อันนี้เป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ มาดูในส่วนของ Index Dollar กันบ้างครับ Index Dollar ล่าสุดนะครับอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดหกห้าห้า นะครับ ปกติตัวนี้เองนะครับก็จะเคลื่อนไหวนะครับผกผันกับราคาทองนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับจะเคลื่อนไหวคล้ายกับทองเลยนะครับผมนะฮะ เพราะว่าเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนนะครับเลือกถือครองอ่าไม่แพ้กับทองคำเลยนะครับ เขาถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยณช่วงสงครามช่วงนี้นะครับผมนะจะเห็นว่าในส่วนของ Dollar Index นะครับกราฟแท่งเทียนนะครับยังอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆอัพโคโมนะครับนั่นหมายความว่าช่วงนี้นะครับดอลลาร์ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับผมอันนี้เป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะคอยสกัดทองด้วยแหละนะครับผมนะฮะแต่ทิศทางก็ยังปรับตัวขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของค่าเงินบาทกันบ้างครับ ค่าเงินบาทนะครับ ล่าสุดครับอ่อนค่ามากเลยนะฮะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดสองแปด นะครับ test แนวต้านสามเอ่อระหว่างวันแล้วที่ประมาณ สามสิบสามจุดสามศูนย์ นะตรงนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวทำสัญลักษณ์ไว้แป๊บนึงอ่าโอเคเนี่ยแต่ test แล้วนะครับ ภาพรวมนะครับอย่างที่ผมบอกนะตัวกราฟแท่งเทียนนะครับอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆอัพโคโมนั่นหมายความว่าระยะนี้นะครับผู้เล่นในตลาดนะครับนิยมนะฮะย่อซื้อย่อซื้อเล่นขา buy นะครับทำให้ค่าเงินบาทนะครับอ่าขอโทษนะครับขออภัยครับไม่ใช่ครับกราฟแท่งเทียนนะครับอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆตัวนี้นะครับฉะนั้นโอกาสช่วงนี้ในระยะนี้เนี่ยเงินบาทนะครับจะส่งผลให้เงินบาทอ่อนค่าต่อไปในระยะนี้นะครับผมซึ่งจะส่งผลดีต่อในส่วนของอาราคาทองคำนะครับสำหรับคนที่จะรอขายนะฮะอาจจะขายได้ราคาดีกว่านะครับในช่วงของทองที่พุ่งขึ้นไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับผมการพุ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเนี้ยนะที่จะถึงเนี้ยอาจจะได้ราคาที่ดีกว่าและสูงกว่าด้วยนะครับเพราะเราสังเกตว่าในช่วงที่ราคาทองพุ่งไปที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะช่วงนั้นนะครับค่าเงินบาทยังอยู่ที่เรทอยู่ประมาณที่ สามสิบสอง กว่าอยู่เลยนะฮะแต่ตอนนี้นะครับ สามสิบสามจุดสองเจ็ด ถ้าพุ่งขึ้นไปที่แนวต้านเก่าที่ทำไฮสูงสุดไว้ที่ สองพันเจ็ดสิบ เหรียญนะครับโอกาสที่ราคาทองจะได้สูงนะครับกว่าที่เคยเกิดขึ้นนะครับมีโอกาสสูงเลยนะครับผมนะแต่จะเป็นผลลบต่อผู้ที่จะรอซื้อนะครับจะได้ราคาถูกค่อนข้างยากนะแม้ว่าทองจะร่วงลงมาแล้วนะครับมาดูในส่วนของกราฟราคาทองคำกันบ้างนะครับกราฟราคาทองคำนะครับก็ยังอยู่ในช่วงพักตัวนะฮะจะเห็นว่านะครับหลังจากราคาทองนะครับทิ้งดิ่งลงมาประมาณ สามสิบหกสิบ เหรียญเนี่ยราคาทองนะครับก็อยู่ในโซนพักตัวเลยนะครับไซด์เวย์อยู่นะฮะตอนนี้ล่าสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เหรียญนะครับและช่วงบ่ายเองเนี่ยมันก็ไป test ประมาณแนวรับและ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญราคาไทยน่าจะอยู่ประมาณ สามหมื่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมซึ่ง test แล้วแล้วก็มี rebound แล้วนะนะครับ อันนี้มีกราฟแท่งเทียนสี่ชั่วโมงนะครับผมนะฮะแต่ว่าภาพรวมนะครับถ้าเราดูจาก Indicator Ichimoku Cloud นะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของกราฟแท่งเทียนตัวนี้นะครับชุดนี้นะครับผมยังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับเห็นไหมฮะ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับกราฟแท่งเทียนนะครับยังอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆดังกล่าวเหล่านี้นะครับผู้เล่นในตลาดจะนิยมเล่นฝั่ง buy นะครับผมย่อซื้อย่อซื้อนะครับผมนะฮะโอกาสที่ชนะตลาดจะมีโอกาสสูงมากกว่าขา sell นะครับผม นะฮะส่วนเมื่อไหร่ก็ตามที่นะฮะกราฟแท่งเทียนนะครับหลุดก้อนเมฆนะครับ เนี่ยโซนเนี้ยลงมานะแถวแถวข้างล่างเนี้ย ผู้เล่นในตลาดจะพลิกฝั่งเล่นเป็นหน้า sell นะครับซึ่งจะมีโอกาสชนะตลาดมากกว่านะฮะช่วงนี้นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับยังสามารถอยู่ในฝั่งย่อซื้อได้นะครับผมนะฮะ ในส่วนของ อาร์ เอส ไอ Indicator เหมือนกันครับหลังจากราคาทองนะครับได้ทำ Overbought ไปหลายรอบแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ช่วงนี้ครับก็ยังอยู่ในระยะกลางนะครับรอเลือกข้างอยู่นะฮะ นะฮะตรงนี้ฮะ อาร์ เอส ไอ ยังมองเป็นกลางอยู่นะครับอยู่ตรงเส้นปะตรงนี้เลยเส้นห้าสิบนะครับ รออีกสักอีกสักระยะหนึ่งนะให้เลือกทิศทางนะครับเป็นไปได้อาจจะมาทำในส่วนของ Oversold นะครับในอนาคตตรงนี้ก็ได้นะครับเราอาจจะปักหมุดตรงวันที่เฟดประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ได้นะครับประมาณวันที่ สิบห้า สิบหก นะช่วงนั้นลุ้นราคาทองถูกได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมนะฮะแต่จะมองว่ามันก็ไม่ได้ลงมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตลาดก็ปรับแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นที่รับรู้ของตลาดแล้วนะครับการปรับลงมาครั้งนี้เนี่ยอาจจะปรับมาปุ๊บนะครับอาจจะเกิดการ rebound เลยนะครับผมนะฮะอาจจะไม่ได้ย่อแบบสุดๆได้เท่าไหร่นะครับแน่แน่นอนครับอาจจะอาจจะอาจจะเห็น overbought โทษครับ oversold ไปบ้างนะครับข้างล่างนะข้างล่างนี้นะฮะ ต้องรอดูนะครับนะฮะ ตราบยังตราบใดยังไม่หลุดเหนือกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะนะครับการย่อซื้อยังทำได้นะครับทีนี้เราจะมาซื้อที่แนวรับเท่าไหร่ดีล่ะนะครับที่ปลอดภัยนะครับผมนะที่น่าซื้อนะครับ เรามาดูส่วนของแนวรับแรกของระหว่างวันกันก่อนนะครับตอนนี้ก็ test ไปแล้วเนาะนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับผมนะฮะตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญก็เด้งมาแล้วสิบ เหรียญนะครับ ใครได้ราคานั้นไปก็ดีใจด้วยนะครับอันนี้เป็นแนวรับแรกนะครับส่วนใคร รอราคาลึกๆหน่อยนะครับผมนะฮะบรรดาผู้ประกอบการร้านทองนะครับก็อาจจะเลือกตรง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญเป็นไม้แรกของเขานะครับราคานี้อาจจะอยู่ประมาณสัก สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับอาจจะเติมของหน้าร้านไม่ได้เยอะนะครับผมนะฮะแล้วก็ แล้วก็ ใจจริงๆนะครับในส่วนของนักลงทุนทั้งหลายเนี่ยอาจจะรอหลุดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ลงไปเลยนะครับผมนะฮะ ตรงนี้นะครับแต่ต้องรอนะรอวันช่วงประมาณวันที่ สิบห้า สิบหก มีลุ้นนะครับแต่ต้องขึ้นอยู่กับสงครามด้วยนะนะฮะถ้าสงครามรุนแรงนะช่วงนั้นนะครับก็การการลงของการลงในช่วง ขึ้นดอกเบี้ยก็อาจจะไม่ได้เป็นผลครับตอนนี้ต้องบวกกับสงครามเลยเพราะว่าอย่างที่บอกครับสงครามยังไม่จบนะครับแล้วการ ในเรื่องของการข้อตกลงต่างๆที่ประชุมไปเมื่อวานนะครับก็ ไม่ได้ช่วยให้รัสเซียนะครับหยุดโจมตียูเครนแต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็ไม่เป็นผลด้วยนะครับเจรจาเมื่อวานนะ นะครับอันนี้ก็คำนวณมาให้แล้วนะครับแนวรับต่างๆนะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับ ระวังครับอย่าให้หลุดนะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญถ้าหลุดแล้วทรงแล้วก็ นะฮะ ไม่น่าเล่นละนะฮะเพราะว่าภาพรวมนะหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ต้องไป หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับสุดท้ายอาจจะไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ต้นๆก็เป็นได้นะครับผมนะฮะ ฉะนั้นนะครับถ้ายังไม่หลุดนะโซน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ยย่อซื้อได้นะครับผมในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่เทสกลุ่มก้อนเมฆตรงนี้พอดีนะครับซึ่งเป็นหน้าที่เป็นทำหน้าที่เป็นแนวรับนะฮะ ในส่วนของแนวต้านนะครับออมองแนวต้านแรกนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพัน เหรียญครับราคาไทยนะครับ คำนวณคร่าวๆอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ แนวต้านถัดมาครับ สองพันสิบ เหรียญครับราคาไทยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับในส่วนของอีกแนวต้านหนึ่งครับ สองพันสามสิบ เหรียญนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ และ นะแนวต้านถัดไปครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเห็นไหมฮะเราจะเห็นว่าค่าเงินบาทอ่อนครับเราไม่จำเป็นต้องไปถึง สองพันเจ็ดสิบ นะเราก็จะเห็น สามหมื่นสองพัน ละถ้าเกิดค่าเงินบาทนะยังยังปรับเรทอยู่ในช่วง สามสิบสามจุดสองศูนย์ นะครับในช่วงนี้นะครับ นะ โอเคนะครับวันนี้นะครับก็สรุปได้ว่านะครับใครที่รอเทรดอยู่ผมก็ยังแนะนำเป็นฝั่งย่อซื้อนะอิงจากอิชิโมกุคลาวนะครับผม นะยังได้เปรียบตลาดนะครับผมนะฮะ จุดซื้อนะครับก็เป็นที่ระบุไว้แล้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หลุดหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับไม่ซื้อแล้วนะครับผมนะฮะส่วนใครรอขายก็แนวต้านเดิมๆครับผมนะฮะตั้งได้นะครับตั้งลุ้นได้นะคืนนี้นะครับตัวเลขก็ไม่ค่อยมีปัจจัยอะไรสำคัญมากเท่าไหร่ตั้งลุ้นได้นะครับอยู่ที่ข่าวสงครามอย่างเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบในส่วนของภาพรวมทางข่าวสารราคาทองราคาทองคำล่าสุดแล้วก็ข้อมูลทางเทคนิคนะนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการทอนเทรนลงทุนทองครับที่จะมาวิเคราะห์ราคาทองคำให้ทุกท่านให้ทุกท่านทราบนะครับทุกวันนะครับผมนะฮะช่วงนี้นะครับภาคค่ำจบไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ